ชาวปีระกากันยาหกแปดนะคะคุณมีเกณฑ์มีโอกาสสูงมากที่จะได้ลาภลอยนะคะลาภลอยตรงนี้อาจจะเป็นเงินก้อนก้อนใหญ่ด้วยนะคะหรือถ้าไม่ได้อาจจากลาภลอยก็อาจจะมาจากหน้าที่การงานธุรกิจโปรเจกต์โครงการที่คุณไม่คิดไม่คาดฝันว่าเดือนเนี้ยคุณมีเกณฑ์จะได้ขนาดนี้บางครั้งคุณตั้งเป้าไว้แค่อ่ะกำไรแค่หนึ่งแสนสมมุติคุณทำธุรกิจมันอาจจะมาเป็นสองแสนอะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นโชคลาภนะคะโชคลาภโดดเด่นมากชาวปีระกากันยาลองซื้อหวยรวยเบอร์ดูนะคะลองซื้อหวยซื้อเบอร์ดูนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งชาวปีระการะวังเรื่องความสิ่งที่ต้องระวังการคิดมากเครียดวิตกกังวลในเรื่องต่างๆนะคะเผาได้เผาจิตสงบมากลาภบังเกิดเยอะค่ะ ชาวปีระกากันยาหกแปดนะคะคุณมีเกณฑ์มีโอกาสสูงมากที่จะได้ลาภลอยนะคะลาภลอยตรงนี้อาจจะเป็นเงินก้อนก้อนใหญ่ด้วยนะคะหรือถ้าไม่ได้อาจจากลาภลอยก็อาจจะมาจากหน้าที่การงานธุรกิจโปรเจกต์โครงการที่คุณไม่คิดไม่คาดฝันว่าเดือนเนี้ยคุณมีเกณฑ์จะได้ขนาดนี้บางครั้งคุณตั้งเป้าไว้แค่อ่ะกำไรแค่หนึ่งแสนสมมุติคุณทำธุรกิจมันอาจจะมาเป็นสองแสนอะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นโชคลาภนะคะโชคลาภโดดเด่นมากชาวปีระกากันยาลองซื้อหวยรวยเบอร์ดูนะคะลองซื้อหวยซื้อเบอร์ดูนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งชาวปีระการะวังเรื่องความสิ่งที่ต้องระวังการคิดมากเครียดวิตกกังวลในเรื่องต่างๆนะคะเผาได้เผาจิตสงบมากลาภบังเกิดเยอะค่ะ